มีน พีรวิชญ์เผยเหตุไม่ลงรูปคู่หวานใจดรีม อภิชญา ไม่เคยปกปิดว่ากำลังศึกษาดูใจกับดรีม อภิชญา แต่ก็ไม่ได้มีการลงรูปคู่ให้เห็นแต่อย่างใดสำหรับมีน พีรวิชญ์พระเอกดาวรุ่งของช่อง3โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ ก็ส่วนใหญ่ลงรูปแบบรวมๆมากกว่า ก็ไม่ได้กังวลอะไร ปกติตนเป็นคนที่ลงสไตล์นี้อยู่แล้ว ทุกคนก็เข้าใจ จะเน้นลงรูปกลุ่มมากกว่า และยังคงไม่ได้มีโมเมนต์อะไรขนาดนั้น ถามว่าถ้ามีโอกาสพิเศษจะเห็นไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน กับความรักตอนนี้ก็ปรับกันไปเรื่อยๆ ก็รู้จักกันมากขึ้น มองว่าการปรับกันไปดีกว่าไปเจอคนบางคนแล้วใช่ไปซะหมด แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ขึ้นมาก็ไม่ดีอีก โดยปัญหาเรื่องเวลาก็ไม่มี งานก็เป็นส่วนแรกที่ต้องมุ่ง แต่มีพื้นที่สำหรับกันเองและเพื่อน มีการแบ่งเวลาที่หลากหลาย ก็เข้าใจกันได้